สวัสดีครับ อาจารย์พงษ์สักยันต์คลอง 9 ธัญบุรี ปทุมธานีครับผม วันนี้อาจารย์จะพามาดู ยันต์ จิ้งจกบัวแก้วมหาสำเร็จนะครับ ก็ ตัวนี้ก็จะเป็นยันครูของ สำหรับลูกศิษย์ ผู้หญิงนะครับ ก็ จะเน้นสายเมตตาเสน่ห์โชคลาภเป็นหลักนะครับ ก็ลูกศิษย์รายนี้ก็จะสัก เป็นแบบสองสีนะครับ ก็คือจะสักสีดำกับแดงสลับกันนะครับ แต่ถ้าลูกศิษย์ต้องการได้เป็นสีเดียวก็ได้นะครับดำล้วนก็ได้ หรือแดงล้วน หรือไม่ก็สักเป็นน้ำมันว่านยาก็ได้นะครับ น้ำมันว่านนี่ก็จะมองไม่เห็นนะครับ ราคานี้เดี๋ยวอาจารย์ก็จะแจ้งให้ทราบนะครับ ว่ามันจะอาจจะแตกต่างกันบ้างนะครับ ขึ้นกับความยากง่ายของการสักนะครับ ก็ยันนี้ก็จะเด่น โชคลาภนะครับ เมตตามหานิยม มหาเสน่ห์นะครับ สามารถใช้ได้กับทุกสาขาอาชีพนะครับ ค้าขายก็ได้เป็นเซลล์ติดต่อเจรจา ขายที่ดินได้ทุกประเภทนะครับ หรืองานฟรีแลนซ์ก็ได้นะครับ จิ้งจกคู่นี้ก็จะเด่นด้านเสน่ห์ เป็นหลักนะครับ ก็จะ ช่วยเรื่องการครองเรือนคู่รักนะครับ ให้สามัคคีกันนะครับ ไม่นอกลู่ไม่นอกทางนะครับผม ส่วนท่านใดต้องการจะเข้ามาสักกับอาจารย์นะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมมาก็มีดอกไม้1กำ เทียน1ห่อ เทียนนี้ก็สีอะไรก็ได้นะครับ ส่วนบุหรี่ก็ เป็น SMS เขียวนะครับ1ซองนะครับ 1ชุดต่อ1ท่านนะครับ ก็ จัดเข้ามาด้วยนะครับ ก็ ช่วงนี้อาจารย์อยู่ทุกวันนะครับ ถ้าใคร จะติดต่ออาจารย์ได้โดยตรง ทักเข้ามา ในแชทได้เลยนะครับ ได้โดยตรงเลยนะครับโทรมาถามคิวดูนะครับว่างไหมสะดวกวันไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ทักมาได้ตลอดนะครับ ถ้ายังเห็น เฟซออนไลน์อยู่นะครับ ก็สามารถติดต่อได้นะครับ อาจารย์ยังไม่นอน ก็นอนค่อนข้างจะดึกเหมือนกันนะครับ ส่วนลูกศิษย์ท่านใดที่ได้นัดกับอาจารย์เอาไว้ก็อย่าลืมนะครับ จัดดอกไม้เทียนบุหรี่เข้ามานะครับ เหมือนกับที่เคยจัดเข้ามาทุกครั้งทุกครั้งนะครับผม นั้นแค่นี้นะครับ สาธุสาธุบุญรักษาครับผม สวัสดีครับ